ขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ พาคุณผู้ชมไปเลือกซื้อสินค้าเกษตรกันหน่อยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสินค้าเกษตรที่วางจำหน่ายในท้องตลาด ผู้บริโภคอาจจะไม่มั่นใจนะคะว่าสินค้ามีมาตรฐาน มีคุณภาพ มีความปลอดภัย หรือมีการรับรองมาตรฐานแล้วหรือไม่ค่ะ การเลือกสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยวิธีตรวจสอบง่ายๆด้วยตัวเอง ก็คือการอ่านเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ที่แสดงให้เห็นง่ายและก็ชัดเจนทั้งสิ่งบรรจุหีบห่อแล้วก็ป้ายของสินค้าจะมีเครื่องหมายรูปแบบใดบ้าง ติดตามรายละเอียดจากรายงานนี้ค่ะ
ในปัจจุบัน สินค้าเกษตรที่วางจำหน่ายในท้องตลาด ผู้บริโภคอาจไม่มั่นใจว่าสินค้านั้นมีคุณภาพ มาตรฐาน ความปลอดภัย หรือมีการรับรองมาตรฐานแล้วหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อสามารถตรวจสอบได้ง่ายๆด้วยตัวเอง คือการสังเกตเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรที่แสดงให้เห็นได้ง่ายและชัดเจน ไว้ที่สิ่งบรรจุหีบห่อหรือป้ายของสินค้าสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นหน่วยงานที่กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารของประเทศ เพื่อให้มาตรฐานที่กำหนดขึ้น มีความเหมาะสม ปลอดภัยต่อผู้บริโภค อยู่ในเกณฑ์ที่เกษตรกร ผู้ประกอบการสามารถปฏิบัติได้ รวมทั้งมีความสอดคล้องกับมาตรฐานสากล และเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ จึงขอแนะนำให้ผู้บริโภค เลือกซื้อสินค้าเกษตรที่ผ่านการรับรองมาตรฐานต่างๆ ที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ
เกษตรกรที่ผ่านการรับรองไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์น้ำเป็นสินค้าปศุสัตว์ก็จะได้เครื่องหมาย คิว เกษตรกรอีกพวกหนึ่งที่ได้รับการรับรองเกษตรอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกก็จะได้รับการอนุญาตให้ใช้เครื่องหมาย Organic Thailand นะครับ
สำหรับประเทศไทย เครื่องหมายรับรองมาตรฐานที่ใช้แสดงกับสินค้าเกษตรโดยทั่วไปมี สาม แบบคือ หนึ่ง เครื่องหมายรับรองมาตรฐานทั่วไป มีลักษณะเป็นรูปอักษรคิว สีเขียวทรงกลม สอง เครื่องหมายรับรองมาตรฐานบังคับ มีลักษณะเป็นรูปอักษรคิว สีเขียวทรงกลม อยู่ในกรอบหกเหลี่ยมสีเขียว และ สาม เครื่องหมายรับรองมาตรฐานทั่วไป สำหรับมาตรฐานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand
เครื่องหมาย คิว ซึ่งแสดงว่าผ่านการรับรองมาตรฐานที่เรียกว่า จี เอ พี มาแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือจะต้องมีรหัสกำกับอยู่ข้างล่าง จะบอกข้อมูลว่าหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบรับรองนะครับ บอกว่าเป็นมาตรฐานอะไร แล้วก็รวมทั้งบอกว่าผู้ผลิตรายนี้เป็นผู้ผลิตที่อยู่จังหวัดไหนสามารถตรวจสอบกลับได้นะครับ มีรหัสที่เรียกว่า คิว อาร์ Code อยู่ด้านล่างนะครับ บางรายนะฮะที่ผู้ผลิตมีความพร้อมเขาก็จะเข้าระบบที่เรียกว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับ ซึ่งถ้าผู้บริโภคเนี่ยใช้ โทรศัพท์มือถือสแกนเข้าไปตรง รหัสตรง คิว อาร์ Code นี้นะครับก็จะสามารถเห็นชื่อ สถานที่ผลิตเห็นใบรับรองเห็นข้อมูลต่างๆได้เช่นเดียวกับเครื่องหมาย Organic Thailand ก็จะแสดงว่าสินค้านั้นผ่านการรับรองที่เป็นมาตรฐานออร์แกนิกเช่นกัน
การเลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยที่มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน คิว หรือเครื่องหมายรับรองมาตรฐานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand สามารถซื้อได้ที่ตลาดสด Q Market หรือห้างโมเดิร์นเทรด Q Modern Trade และร้านอาหารจำหน่ายสินค้า Q Q Restaurant ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐานในการปรุงอาหารภายในร้าน สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าร้านอาหารนั้นๆ ใช้วัตถุดิบที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัยต่อผู้บริโภค นอกจากนี้ยังมีช่องทางจำหน่ายสินค้าในรูปแบบออนไลน์ ภายใต้เว็บไซต์ ดี จี ที ฟาร์ม ดอท คอม เพื่อเปิดมิติใหม่สินค้าเกษตรไทยบนโลกออนไลน์
ผู้บริโภคนะครับท่านเลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมาย Q หรือถ้าอยากจะได้สินค้าที่เป็นออร์แกนิกก็เลือกซื้อสินค้าที่มีเครื่องหมาย Organic Thailand ท่านก็จะเชื่อมั่นได้ว่าสินค้านั้นปลอดภัยแน่นอนได้รับการรับรองมาตรฐานมาแล้วนะครับก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ทำดีได้มาตรฐานด้วยนะครับก็ ฝากทางผู้บริโภคไว้ครับ
ย้ำอีกรอบนะคะ อยากได้สินค้าเกษตรที่ปลอดภัยอย่าลืมสังเกตนะคะคุณผู้ชมสินค้าที่มีเครื่องหมาย Q หรือว่าสินค้าที่มีเครื่องหมาย Organic Thailand รับรองว่าได้สินค้าเกษตรปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะข่าวข้นมารออยู่แล้วค่ะ ทักทายทั้งสองท่าน